สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำแท็บเล็ตราคาถูกๆมือ2นะครับเอาไว้ดู YouTube ผมหน้าจอใหญ่ 8 นิ้ว ราคาที่ผมซื้อมา 1,350 บาท แล้วก็พอดีเอามาแนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่กำลังหาแท็บเล็ตเน้นดู YouTube เรียนออนไลน์ได้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นบางแอปที่เรียนออนไลน์ได้นะครับ มาแกะกล่อง unbox กันก่อนนะครับพอดีว่าเพิ่งได้ของมาวันนี้ของก็ส่งมานานมากนะครับใช้เวลาส่งค่อนข้างนานแล้วก็ช่วงนี้มันมีโควิดนะครับ ผมเองก็ทาเจลล้างมือแล้วก็พ่นแอลกอฮอล์ไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับมัน สภาพมันจะเป็นยังไงนะครับกับแท็บ Note 8 ในปี 2021 โอเคใส่กันกระแทกมาอย่างดีเลยนะครับผม มาดูด้านในกันนะครับวันๆอยู่นะกลัวเป็นสบู่ ราคาตั้ง 1,300 อ่ะรวมส่งก็ประมาณ 1,400 นะครับ 1,350 อ่ะรวมส่งอีก50 บาทนะครับ โอเคนะครับผมสรุปแล้วก็ส่งจริงนะครับส่งจริง แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ชุดชาร์จนะครับผมไม่มีกล่องอะไรนะครับมีแค่ตัวเครื่องอ่ะราคานี้เองอ่ะ มันก็โอเคอยู่นะครับเอามาดู YouTube เล่นเฟซเล่นไลน์ได้นะครับ มาดูสภาพเครื่องภายในภายนอกนะครับ Tab Note 8 เนี่ย Galaxy Tab Note 8 นะครับจะเป็นรุ่นใส่ซิมได้นะครับ 3G นะครับจะรองรับใส่ซิม 3G 2G นะครับแล้วก็รองรับ Wi-Fi 2.4 5 GHz เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ test ในเราเตอร์แล้วขึ้น 5G รุ่นที่ผมได้มาจะเป็น RAM 2 ROM 16 กิกนะครับหน้าจอ 8.0 นิ้วนะครับหน้าจอ Super Clear แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาถึง 4,600 มิลลิแอมป์เลยนะครับถือว่าแบตอึดอยู่นะ เป็นรุ่นที่เปิดตัวมาในราคา 15,000 นะครับตัวนี้ เปิดตัวมาราคา 15,000 นะครับมีปากกาให้เราใช้งานด้วยหรือว่าปากกา S Pen นะครับ ในเรื่องของการจดโน้ตก็ตอบสนองได้โอเคอยู่นะครับผมการทัชสกรีนของหน้าจอนะครับ หน้าจอใหญ่ดีนะครับหน้าจอถือว่าคมชัดอยู่นะ คมชัดดีนะครับเหมาะเอาไว้ดู YouTube ให้ลูกเล่น แท็บเล็ตราคาถูกๆผมว่าคุ้มกว่าแท็บเล็ตจีนแดงอีกที่ใน Lazada หรือ Shopee นะ มันมีข้อเสียก็คือว่ามันรองรับซิม 3G แล้วก็ 2 มันรองรับ Android 4.4.2 นะครับมันไม่ได้ Android 6 เหมือน Tab A ที่รุ่นเก่าอะที่ผมเคยเอามา หรือว่ามันไม่ได้ Android 10อะไม่ได้ไปต่อ Android 10 ประมาณนี้ แต่มันก็ยังโหลดแอปโหลดเกมเวอร์ชั่นใหม่ๆได้อยู่แอปพื้นฐานนะครับ คือราคานี้มันมีตำหนิแน่นอนอยู่แล้วนะครับบอดี้แตกแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขอแค่มันหน้าจอมันโอเคก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ มาดูในส่วนของกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหลังก็ให้ฟีเจอร์มาค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพราะว่ารุ่นนี้เรียกว่าเป็นรุ่นแบบราคาตั้ง 15,000นะครับ ให้กล้องหลังมาเป็น 5 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้า 1.3 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ถึง 720p 30 frame rate นะครับ มีฟีเจอร์ให้เราลองเล่นหรือลองใช้งานนะครับ แต่เสียดายมันเป็น Android เวอร์ชันเก่านะครับ ฟีเจอร์บางอย่างอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราก็อาจจะไปโหลดพวกแอป Camera 360 และแอปอื่นๆ เอามาถ่ายรูปได้นะครับ ก็ชัดดีประมาณนี้นะครับ โหมดโฟกัส ไม่ค่อยตอบสนองนะครับ อาจจะเป็นที่เครื่องที่ผมซื้อมานะ ถ้าเครื่องสภาพดีน่าจะโฟกัสหรือตอบสนองได้ดี ผมไม่แน่ใจว่ามันมีauto focus หรือเปล่านะครับ เพราะว่าหาข้อมูลไม่ได้อะเพราะมันรุ่นมันเก่ามากรุ่นนี้เปิดตัวมากับ 6-7 ปีอะ ปี 2013 เลย CPU เป็น Exynos 4412 นะครับ อาจจะค่อนข้างเก่าไปหน่อยกับการ์ดจอ Mali นะครับ แต่ว่าการทำงานบางอย่างมันก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับผม ถามว่ายังน่าซื้อไหมในปี 2021 เนี่ย ผมว่า มันจะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะ หรือว่าน้องๆที่เอามาดู YouTube หรือเล่นเฟซเล่นไลน์ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ถ้าจะเอามาเรียนออนไลน์อาจจะไม่เหมาะนะ แล้วก็ มันเป็น Android 4.4.2 ตอนนี้ผมมีปัญหาคือเข้า App Store หรือว่าโหลดแอปเรียนออนไลน์เพื่อทดสอบให้ดูไม่ได้นะครับ หรือแอป Facebook อ่ะ แต่ว่าเข้าไปเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ ใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ ใส่ซิมอะไรได้ปกติเลยเครื่องที่ผมเอามานะครับ แล้วก็พอดีผมเองก็เลยอาจจะไม่ได้ test บางอย่างอาจจะไปทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ในส่วนของถ้าผมโหลดแอปโหลดเกมได้แล้วก็ test เกมอะไรให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขออภัยกันแล้วกันนะครับ ก็มาแนะนำกันคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจหรือเพื่อนๆน้องๆที่สนใจนะครับ มีขายในเพจกลุ่มนะครับ หรือว่า Facebook Market นะครับ search ค้นหาดู แต่ราคาเนี่ยมันแล้วแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจะลงขายนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 หรือจนถึง 1,900 2,000 เลย นะครับ ยิ่งถ้าผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะ ผมว่ายิ่งหน้าราคายิ่งขึ้นไปอีกอะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้อะผมอยากแนะนำ Tab A6 2000 Tab A6 ที่เป็นรุ่น Android 6 ดีกว่านะครับ ตัวนั้นยังเป็น Android 6อะแต่ตัวนี้มันเป็น Android 4.2 นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะได้ปากกามา แล้วก็มันสามารถพกจดโน้ตอะไรได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปแก้ปัญหาเรื่องเข้า App Store ไม่ได้ก่อนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ